มิลลิ สร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับเวที คอเชล่า สองพันยี่สิบสอง ด้วยการเป็นศิลปินไทยคนแรก และน่าจะเป็นคนเดียวที่กินข้าวเหนียวมะม่วง โชว์หลังจบ โชว์แรปเดือด หก นาทีรวด มิลลิ สุดปัง ยอดขายข้าวเหนียวมะม่วงพุ่ง ชาวสวนอยากเอากระเช้ามะม่วงไปขอบคุณ มิลลิ แรปเตอร์สาววัย สิบเก้า ปี จากประเทศไทย ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลงไทย ในการเป็นศิลปินเดี่ยวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลก คอเชล่า สองพันยี่สิบสอง นอกจากเธอจะได้โชว์เพลงไทยสุดฮิตอย่างสุดปังแล้ว ยังได้แสดงเพลง มิโลมิโล เพลงที่เป็นผลงานที่ทำร่วมกับ F Hero และชางบิน Stray Kids เพลงดังที่เคยติดชาร์ตบิลบอร์ดมาแล้ว และยังมีเพลงใหม่ล่าสุด Mango Sticky Rice เปิดตัวครั้งแรกในงานนี้ ที่มิลลิแสดงปิดท้ายด้วยการโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงอีกด้วย เรียกได้ว่าน่าจะเป็นศิลปินไทยคนแรกและคนเดียวที่โชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงให้เห็นกันจัดๆบนเวทีกันเลยทีเดียว น่าจะเป็นภาพแห่งความทรงจำของแฟนเพลงทั่วโลกได้อย่างแน่นอน จากปรากฏการณ์ดังกล่าวทำให้ร้านขายข้าวเหนียวมะม่วง ชื่อดังย่านพัทยามียอดขายพุ่งขึ้น หลังจากโชว์บนคอนเสิร์ตระดับโลกทำให้บรรยากาศร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงในพื้นที่เมืองพัทยากลับมามีสีสันอีกครั้ง โดยมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกันอย่างต่อเนื่อง นางสาวระสิตาร่วมสุข แม่ค้าขายข้าวเหนียวมะม่วง ร้านเจ๊น้อย พัทยากลาง กล่าวว่าตนรู้สึกดีใจที่ข้าวเหนียวมะม่วงโด่งดังไประดับโลก โดยแรปเตอร์สาวชื่อดังที่นำไปโปรโมทในเวทีระดับโลก หลังจากที่มีคลิปปรากฏการณ์บนโลกโซเชียล ก็ทำให้กระแสการขายข้าวเหนียวมะม่วงดีขึ้น โดยมีลูกค้ามาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก ทำให้ขายดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ร้านก็เงียบไม่ค่อยจะมีลูกค้า แต่พอมีกระแสนี้มาทำให้เริ่มขายดีขึ้น อยากขอบคุณที่นำข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นของหวานของคนไทยไปโปรโมทในเวทีระดับโลก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศไทย เช่นเดียวกันกับจังหวัดฉะเชิงเทรา นายมานพแก้ววงนุกูล ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวว่าถือเป็นการช่วยเหลือชาวสวนมะม่วงอย่างมาก ท่ามกลางราคาผลผลิตตกต่ำลดลงมาจากปีก่อนๆที่ผ่านมา และเชื่อว่าหลังจากนี้กระแสการบริโภคข้าวเหนียวมะม่วงภายในประเทศจะเพิ่มขึ้น โดยตนเองนั้นเพิ่งได้เห็นคลิปการแสดงในวันนี้ จึงรู้สึกชื่นชม และอยากจะพากลุ่มชาวสวนมะม่วงนำกระเช้ามะม่วงเกรดคุณภาพ ส่งออกที่พวกตนผลิตเดินทางไปขอบคุณในทันที แต่ตอนนี้มิลลิยังไม่ได้กลับประเทศไทย สำหรับราคามะม่วงน้ำดอกไม้ในปัจจุบันนั้น ราคามะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ และน้ำดอกไม้สีทองอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้น จากเดิมที่เคยขายได้ในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ บาท สำหรับการบริโภคภายในประเทศ และราคามะม่วงส่งออกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม จากกระแสที่เกิดขึ้นในระดับโลกครั้งนี้ จึงเชื่อว่าจะทำให้เกิดการบริโภคมากขึ้น และเชื่อว่าจะช่วยทำให้ราคาดีขึ้นมากตามลำดับ ส่วนในตลาดต่างประเทศนั้นยังคงต้องรอเวลาหลังจากนี้ไปสักระยะ เนื่องจากเพิ่งเกิดกระแสความนิยมขึ้นมาในวันนี้ นายมานพกล่าว